ยิงจุ๊บๆครับพี่น้อง อู้ ลูกไงลูกไง อู้ มาหลังแดกกับมันเลยครับ ผามาผามา นี่อย่าลืมครับปลากับขี้มครับ จับง่ายครับ อุ้ย ลูกไงครับพี่น้องลูกไง เออ ตัวแรกเลยครับมันมันเลยครับ ใส่ใส่ถุงครับ นี่ วันนี้ไรบุ้งเวียนตัวหน่อย ไปครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เบิ่งขั้นครับเบิ่งขั้น คือปลาบัว อุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาคนไงปลาคนไง ปลาคนไงปลาคนไงอุ้ยเห็นยังไงน่ะ มันสิรุดมันสิรุด ปลาสิรุดอ่ะ ปลาสิรุดปลาสิรุด โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปลาสิรุดก่อน อุ้ย เกือบรุดแล้วครับพี่น้อง นิดเดียว นิดเดียวครับ เอาปลาออกก่อน ยันยันปลารุด เฮ้ย เฮ้ยเอาเขาใหญ่เอาเขาใหญ่ จอดครับเอาเอามามา เอาปลาแยงมา เฮ้ยสุดยอดเลยครับ อุ้ย โอ้ มึงกอเขาครับพี่น้อง กอเขา มึงขันเบ็ดขันเบ็ด ขันเบ็ดกงงงเลย ฮึ โอ้ยเอียนไงเอียนไง โอ้ยเอียนอีเอียนเอียนเอียน เอียนไงเอียนไง โอ้ย ตายละ เห็ดเขาครับ โอ้ตัวซ้ำนี่ก็แห้งครับก็ ดูละ เฮ้ย ผ้าหนุ่มดุ่มเลย หวยมันถือไส้แล้วมันนี่ <laughs> มันถือทั้งขางมัน <laughs> เอียนได้ไงเอียนถือขาง มึงเอาพี่น้องคือ ถือขางมัน เอ้า มันบ่ได้กินแต่หมอ นี่มันกินอยู่มาจากตอนเบ็ดมาจากมันดูด มันดูดตอนมาก่ออันทั้งขางมันมึง สงสัยมันสิบิดมันบิดเอ็นนะ มันบิดสายครับพี่น้อง <laughs> เอ้ามันคือเก่านะ โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พอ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  โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย สุดยอดนะครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยอู้มันกินปลาเข็ง มึงมึงมึง กินปลาเข็ง <laughs> โอ้ กินปลาเข็งใหญ่ครับเอา มันมันอีกแล้วครับ มึงหันมึงหัน โอ้ย นี่ดิตัวมัน นี่ดินี่ดิ เอาผามาผามา ผามาก่อน ผาจับก่อน กันรุดกันรุด มีผาอะไรจังได้กับบรุดเอียนนี่ ปลดเอียนก่อนอ่ะ ทางนี้สิบ่ได้ <laughs> อีปลาไหลครับปลาไหล โอ้ ปลาไหลสอง อุ้ย เอียงงอตัวนี้ อู้เอียนใหญ่เอียนใหญ่ นี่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  เอียนใหญ่เอียนใหญ่ครับ เอียนใหญ่เอียนใหญ่ อู้กอเขา มันดีๆเลย ว้าย สุดยอดสุดยอด บรุษแท้ๆตัวนี้ เอ้ยใส่หัวใหญ่เลยตัวนี้ เอ้ย ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องขึ้นมาแล้ว ใส่ใหญ่เลยครับ สวยงามครับสวยงาม ตัวครับเอาค่อยไปลุ้นกันตัวครับ มาเบิ้งมาเบิ้ง เปิดเบ็ดไปสิหัก <laughs> เบ็ดอยู่พี่พี่ผีดึงว่าพี่ โอ้ย เบ็ดจนงอ ถือยังงอวันนี้ อู้เอียนเอียนเอียน เอียนไงเอียนไง อู้พี่พี่พี่ บู๊ย นี่ไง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 หมดนี่ โอ้ยขนาดเมานี่รุดเอง บู๊ย ใหญ่ก็บังหันอีก ทำกันอยู่อะ ตัวบังหันนี่ ตัวนี้น่าใหญ่กว่าตัวบังหันอีก ครับพี่น้องยันใหญ่ เอ้ย ดอกนี้ ดอกมีจักตัวล่ะ เออ สุดยอดได้ครับ นี่ครับ ผลงานของเฮามือนี้